สวัสดีค่ะ วันนี้ฝ้ายก็อยู่กับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ Toyota Fortuner ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้แต่งใหม่แล้วนะคะ เปลี่ยนกระจังหน้ามาใหม่ให้ดูสวยดูดีเลย แล้วก็เป็น โฟร์วิน ด้วย เครื่อง สองพันสี่ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของนะ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ เก้า เก้า สอง สี่ เจ็ด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ารถจะสวยขนาดไหน รถคันนี้เป็นสีทูโทนนะคะ ขาวดำ ตาไฟคู่หน้าของเขาเนี่ยเป็นไฟ แอล อี ดี ทำงานควบคู่กับไฟ Daytime Running Light แล้ว แล้วก็กระจังหน้าของเขาที่เปลี่ยนมาใหม่สวยๆเลย ถ้าใครเนี่ยได้ไปอ่ะถือว่าโชคดีมาก ราคาก็ไม่แพง ราคาก็ไม่สูง ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหน ด้านในของเขาสวยหรูมากนะคะ เป็นสีโทนดำน้ำตาลเลย หรูหรามาก ดูแพงสุดๆ เป็นปุ่ม cruise start แล้วนะคะ พวงมาลัย multifunction นะ มี cruise control ด้วย สวยๆเลย เครื่องเสียงก็เป็นจอสัมผัสนะคะ เป็นแอร์ออโต้นะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วย อันนี้มีแอร์แบ็กให้ลูกรอบคันเลยนะคะ ขอโทษค่ะ แอร์แบ็กรอบคันเลยสวยๆ เบาะคู่หน้าเนี่ยเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อค่ะ ด้านหลังก็สวยไม่แพ้กันนะคะ มีแอร์มาให้ด้วย นี่ด้านหลังก็กว้างมากๆเลย สามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายพับเบาะให้ดู นี่พับแบบเบาๆ พับแบบเบาๆ ผู้หญิงจับได้สบาย มือเดียวสบายๆเลยค่ะ ด้านหลังก็ขึ้นไปนั่งได้เลย เป็นเบาะ เอ่อ เป็นเบาะที่จะนั่งได้ของคนที่เจ็ดและที่แปดนะคะ เก็บของได้นะคะ สบายๆเลยดู สวยๆค่ะ เปิดไฟฟ้านะคะ เปิดไฟฟ้า เป็นระบบไฟฟ้า สวยๆเลย ไม่ต้องยก ไม่ต้องแบกเลย สบายมาก พื้นที่เก็บของก็กว้างนะคะ แต่ถ้าเราจะปิดเราก็กดตรงที่ ไม่ต้องเมื่อยเลย ไม่ต้องโยกเลย ไม่ต้องยก ต้องโยก ต้องอะไรเลยค่ะ สบายมาก ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะ โทรมาสอบถามได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ เก้า เก้า สอง สี่ เจ็ด เลยค่ะ เราได้ เราให้แม็กใหม่ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ สวยๆเลย การันตีเครื่อง รับประกันเครื่องกันไปเลย หกสิบ วัน บอกเลยว่ารถสวย รถดี ต้องแก้วอนงกลการนะคะ บ๊ายบาย